เอาไหมเพื่อนเอาไหมเอาไหมต้องการไหมฮะโอเค เพื่อนเราบอกโอเคนะคะเฮ้ยจะซื้อจริงเหรอนี่นายจะซื้อจริงเหรอ บ้าบอเฮ้ยนายมันต้อง500 Robux นะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะจำแบบนี้กันได้ไหมเราเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ หัวหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยจะบอกว่า map นี้นะคะเป็น map ที่เราเคยเล่นไปแล้วนะคะชื่อว่า map Starving Artist นั่นเองก็คือเป็น map ที่เรานะต้องมาทำการนะคะวาดรูปนะแบบนี้นะคะอุ๊ยวาด Among Us น่ารักจุงแล้วก็ให้เพื่อนนะคะมาทำการซื้อรูปไปนะโดยที่ต้องใช้ Robux จริงๆในการซื้อนะคะทุกคนเรามาเจอเทพแห่งการวาดรูปแล้วแหละโอ้โห อันอย่างว่าไดโนเสาร์กดหัวใจให้ได้ด้วยนะคะอุ๊ยอัปเดตใหม่กดหัวใจได้ด้วยอันนี้รูปอะไรเนี่ยแต่ก็ดูสวยนะคะกรอบสวยมากส่วนคนนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าของนะที่เป็นคนวาดรูปจะบอกว่าวาดสวยมากเลยอะวาดรูปแมวด้วยนะคะน่ารักจุงงั้นเดี๋ยวเรานะคะไปตั้งซุ้มเรากันดีกว่านะฟืบนะคะเรียบร้อยนี่คือซุ้มเรานะคะที่เราทำไว้และพี่นิวก็ได้วาดรูปเบคอนนะคะรูปเบคอนอันนี้นะเป็นรูปเบคอนแล้วก็อันนี้รูปนี้พี่นิวซื้อมานะคะนี่รูปนี้พี่นิวซื้อมานะไม่ได้วาดเองนะรูปนี้ซื้อมานะส่วนอันนี้นะคะเป็นรูปเบคอนนะเป็นรูปเบคอนอันนี้พี่นิววาดเองนะคะเบคอนถือว่าเป็นรูปที่ตั้งใจวาดมากเลยนะคะถึงแม้ว่ามันจะดูแหว่งๆก็ตามนะคะมาดูกันว่าเราจะขายรูปเบคอนได้หรือเปล่านะคะอุ๊ยเหมือนมีคนมายืนตรงข้างหน้าบ้านเรา <laughs> เรียกบ้านเอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอุ๊ยเบคอนด้วยอ่ะเอาเดี๋ยวแป๊บนึงยังไม่ได้วาดรูปแป๊บนึงยังไม่วาดเบคอนเบคอนเบคอนมายืนตรงหน้าบ้านเรานะคะสวัสดีจ้าเบคอนจ๋าสวัสดีจ้าอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่นายสนใจรูปเราเหรอ นายสามารถไปดูรูปเราได้นะนี่เราวาดรูปเบคอนอยู่ตรงนู้นนายไปดูได้นะอะไรอ่ะอุ๊ยเพื่อนเราบอกว่าต้องการรูปเบคอนเอ้านี่ไงเพื่อนรูปเบคอนมาเอาเลยเพื่อนนี่เราวาดแล้วนะคะมาเอาเลยอะไรเขาบอกว่าไม่เอาเหรอเอาทำไมล่ะนายก็นายบอกว่านายต้องการรูปเบคอนก็นี่ไงรูปเบคอนน่ะไม่เหมือนตรงไหนเนี่ยเหมือนจะแกะเลยเห็นไหมดูดิอะไรนะเพื่อนเราบอกว่าให้วาดใหม่นะคะให้วาดใหม่ ให้วาดใหม่อย่างนั้นเหรอทำไมนายไม่เอารูปนี้อ่ะโอ้โถมีการบอกว่าอะไรเนี่ยวาดใหม่ตอนนี้ด้วยนะ now <laughs> ทำไมเพื่อนเราโหดร้ายขนาดนี้อ่ะโอเคโอเควาดใหม่ก็ได้วาดใหม่ก็ได้ ได้เลยนายเดี๋ยวเราจะวาดให้นายใหม่นะนายจะได้พอใจนะโอเคไหมโอเคไหมทำไมต้องให้วาดใหม่ด้วยก็ไม่รู้นะคะโอเควาดใหม่ก็วาดใหม่สงสัยว่าเขาอยากให้พี่นิวนะคะวาดทั้งตัวนะคะโอเคเราก็จะวาดทั้งตัวให้นะคะมานะคะอันนี้คือหัวเบคอนนะคะเดี๋ยวเราจะลองวาดหัวเบคอนทั้งตัวดูนะคะคือพี่นิวก็เป็นคนที่บอกแล้วนะคะว่าวาดรูปไม่เก่งนะคะวาดไม่เก่งอย่างแรงเลยนะอันนี้คือ หัวนะหัวเบคอนนะ แล้วก็แบบแต่ที่รู้ว่าผมเบคอนน่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆเบคอนที่เราชอบกินกันนะคะ นะพี่นิวก็วาดไปนะคะสวยไม่สวยก็ อยู่ที่นั่นแหละค่ะอยู่ที่จะมองนะคะทุกคนนะ โอเคประมาณนี้อ่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้วาดทั้งตัวแล้วนะคะเพราะว่าแค่หน้าก็ใหญ่แล้วนะคะเราก็วาดใหม่เพื่อนเราอยากให้วาดใหม่เราก็วาดใหม่นะคะสงสัยว่ารูปนั้นไม่สวยนะทุกคนนะเราก็วาดใหม่ให้เลยนะจัดให้เลยนะคะเพื่อนอยากได้เราก็จัดให้นะคะโอเคอันนี้คือหัวเบคอนนะคะต่อไปก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่าคอนะคอเบคอนนะคะถ้าเกิดเราวาดผิดแล้วก็ back กลับได้นะคะมาเลยบอกแล้ววาดรูปไม่เก่งแต่ว่าทรงผมแล้วก็หัวดูดีกว่าภาพแรกนะคะหวังว่าเพื่อนเราจะชอบนะเนี่ยชอบไม่ชอบก็ต้องเอาแหละเพราะเขาบอกว่าจะเอาแล้วนะคะเบคอนของเราจะมีเสื้อคลุมนะคะเสื้อคลุมสีดำนะคะเราก็แบบค่อยบรรจงวาดไปนะฟื้นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบคอนะคะคอเสื้อแบบนี้นะเย้โอเคต่อไปเรามาลงสีกันเลยดีกว่านะคะไม่ช้าไม่รอช้าผมเบคอนนะคะผมเบคอนจะเป็นสีน้ำตาลนะทุกคนนะสีน้ำตาลเราก็ทำการ ลงสีไปนะสีน้ำตาลแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อไป มาลงสีเสื้อก่อนนะเสื้อเบคอนนะก็จะเป็นสีดำนะคะดำแบบนี้ดำแบบนี้อ่ะโอเคประมาณนี้ไม่ดำมากเอ้ยแต่มันก็เทานะทุกคนนะโอ้ยอะไรกันเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ฟึบฟึบ แล้วต่อไปตรงนี้นะก็จะเป็นสีอะไรนะ สีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้อ่ะไป ฟึบโอ้โหเหมือนเลยทุกคนเหมือนเลยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเรามาวาดหน้าตากันนะคะวาดหน้าตากันนะอ่ะหน้าตาก็นั่นแหละค่ะเป็นจุดๆอุ้ยเดี๋ยวกดผิดเบคอนหน้าดำไม่ใช่เราต้องไปกดพู่กันนะคะแบบนี้นะคะอุ้ยน่ารักอ่ะว่าไปก็น่ารักดีนะแล้วก็ทำแบบว่า เป็นหน้ายิ้มยิ้มนะคะหน้ายิ้มยิ้มอุ้ยไม่ใช่แล้วอันนี้ปากแหว่งแล้วแป๊บนึงโอเคฟึบฟึบน่ารักจุงเบยอ๋อหรือว่าเพื่อนเราต้องการเบคอนตัวสีขาวโอเคเสร็จแล้วแค่นี้แหละอ่ะไปเฮ้ยโอเคเปลี่ยนสีกรอบเปลี่ยนสีกรอบ เอาสีอะไรดี สีฟ้าแล้วกันนะสีฟ้าอ่ะตั้งชื่อว่า bacon hair นะคะ bacon hair <laughs> ก็ผมมันเป็นเบคอนนะนี่ก็ดูดีนะว่าไปนะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยแล้วว่าเสร็จแล้วโอ้นี่เขายังยืนรออยู่เลยนะคะนี่นายฉันว่าเสร็จแล้วยังยืนรออยู่เลยนะคะเนี่ยยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยยังอยู่หรือเปล่าเอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะอ๋อตอนแรกเขาอาจจะไม่ชอบที่ว่าสีผิวมันเป็นสีชมพูหรือเปล่านะเพราะว่านายเบคอนคนนี้นะคะสีผิวนะเขาเป็นสีขาวโอเค เดี๋ยวเรามาตั้งรูปกันเอ๊ะเดี๋ยวนะก่อนจะตั้งรูปอะเดี๋ยวเราขอไปสุ่มกรอบดีกว่านะคะมันมีให้สุ่มกรอบนายรอตรงนี้ก่อนนะอยู่ปะเนี่ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเคอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีแบบใหม่มาหรอนี่คืออะไรอะทุกคนลองดูก่อนนะอะรูปนี้รูปนี้พอเราจะขายรูปนี้กับเพื่อนก็รูปนี้ไงโอเค อุ้ยเหมือนเป็นการแบบเหมือนเล่นบิงโกอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะได้อะไรมาได้กรอบอะไรมาก็ไม่รู้นะคะต้องจ่ายทีละ100อ่ะลองอีกรอบนึงนะพี่นิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะรูปเดิมรูปเดิมมา ดูกันนะคะ ฟึบฟึบ เอ๊ะทำไมได้แต่ common น่ะรู้สึกว่าเราได้แต่ common นะคะอ่ะกลับไปที่ซุ้มเรากันนะคะกลับไปที่ซุ้มเรากันก็ยังยืนที่เดิมนะคะพี่นิวก็ทักทายเขาไปนะเฮ้ยเฮ้ยเอาไปไหนเราก็ไม่รู้นะไปกินข้าวหรือเปล่าเดี๋ยวพี่นิวนะคะลองเอารูปที่เราเพิ่งวาดเมื่อกี้นะเป็นรูปเบคอนนะรูปนี้นะมาใส่นะคะเดี๋ยวขอขายสัก500 Robux ละกันนะคะดูซิว่าเขาจะยอมซื้อหรือเปล่านะตั้งราคาสูงๆไว้ก่อนอ๋อนี่ไงที่เราได้กรอบมาเมื่อกี้นี้นะคะทุกคนนี่เป็นกรอบมงกรอบไม้อะไรแบบนี้ที่เราสุ่มมา3ครั้งอ่ะนี่ไงใช่ไหมนี่ไงได้กรอบมาแบบนี้นะคะแต่มันเป็นกรอบแบบ common นะคะแล้วก็เป็นกรอบแบบว่าเป็นลายๆอะไรแบบนี้นะมาดูกันเนี่ยนี่โอ้นี่ก็สวยนะกรอบนี้ก็สวยเด้อว่าไปนะเป็นกรอบของเล่นนะชื่อว่ากรอบของเล่นนะคะเดี๋ยวเรามาสุ่มกรอบตรงนี้บ้างดีกว่านะอ่ะมาตังยังเหลือนะ โอเคจัดไป ขอดีๆขอดีๆขอแบบโห common อีกแล้วทุกคนนะอ่ะอีกรอบนึงทำไมได้แต่ common เนี่ยอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เหรอโอเคมา ขอดีๆขอดีๆอุ้ยได้ rare ได้ rare นะคะได้ rare ครั้งนี้ได้ rare เป็นอะไร blue of เอฟเฟนเอฟเฟนอะไรล่ะเอฟเฟกต์อ่ะโอเคก็จะบอกว่ามันก็ต้องแบบว่ากรอบต้องดูดีหน่อยนี่ไงได้เป็นเอฟเฟกต์นี้มาโอเคทุกคนจัดไปเลยนะคะว้าวเห็นไหมว่ามันจะมีเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าๆนะประกายฟ้าๆแบบนี้นะคะอุ้ยสวยอ่ะนี่แหละเหมาะกับรูปภาพราคา500 Robux เรานะคะเห็นไหมว่ารูปนี้ราคา500 Robux อ่ะดูซิว่าเพื่อนจะซื้อหรือเปล่าทำไมเพื่อนนิ่งจังเลยล่ะเพื่อนอ้าวอยู่นะคะอยู่ตอบมาแล้วตอบมาแล้วนะมาดูเพื่อนเรากันนะคะอุ้ยเพื่อนเราเดินไปที่รูปด้วยนะคะสนใจหรือเปล่านั่นน่ะสนใจไหมเพื่อนเพื่อนเราบอกว่าโอ้โอ้อะไร <laughs> โอ้อะไรอ่ะเพื่อนเอาไหมเอาไหมไหมนี่ถึงแม้ว่ารูปภาพจะไม่สวยแต่ว่ากรอบสวยนะมีเอฟเฟกต์สวยด้วยเอาไหมเพื่อนเอาไหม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 เพื่อนเอาไหมเอาไหมต้องการไหมฮะโอเค เพื่อนเราบอกโอเคนะคะเฮ้ยจะซื้อจริงเหรอนี่นายจะซื้อจริงเหรอ บ้าบอเฮ้ยนายมันต้อง500 Robux นะโอ้ถ้านายเอาจริงนี่เราตกใจมากเลยนะเฮ้ยนายเอาจริงเหรอเพื่อน เฮ้ยเอาจริงทุกคนซื้อไปแล้ว500 Robux โอ้ยซื้อไปแล้วอะ เอ้ยจริงเหรอเพื่อนโอ้โห โอ้เพื่อนขอบคุณมากเลยนะเพื่อนนะโอ้เพื่อนนี่เปย์เราหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนขอบคุณมากเลยนะเพื่อนนะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเพื่อนคนนี้จะซื้อเรานะคะรูปเมื่อกี้500 Robux พี่นิวก็เลยบอกว่าขอบคุณเพื่อนมากเลยนะขอบคุณขอบคุณ thank you you very much ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆนะเพื่อนนะคือดีใจมากเลยนะที่เพื่อนเรานะยอมซื้อนะนะขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะเอาเพื่อนไปแล้วนะไปไหนเราก็ไม่รู้นี่มันเอเลนนะคะเอเลนใน ไททันนะคะแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนป้าติโถทำไมวาดเหมือนขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยนี่ทำไมนายทำได้ยังไงอ่ะขายเท่าไหร่100 โรบัคขาย100 โรบัคเหรออุ้ยขายถูกมากเลยนะเพื่อนนะเราขอซื้อกันแล้วกันนะคะนะเราขอซื้อละกันที่เป็นรูปของเอเรนนะคะประมาณ100 โรบัคนะทุกคนนะ จัดไปนะฟึบนี่ซื้อแล้วนะคะนี่เธอฉันซื้อรูปเธอแล้วนะรู้ตัวปะเนี่ยว่าเราซื้อรูปเนี่ยแล้วเราก็เอาไปตั้งนะคะเอาไปตั้งที่ของเรานะคะนี่ขอขายที่500 โรบัคเลยแล้วกันนะคะนี่ซื้อมาเพิ่มราคา <laughs> สวยมากทุกคนดูดิเป็นรูปเอเลนนะคะนี่สวยไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะนี่สวยไหมจ๊ะอุ๊ยอันนี้เจ้าของรูปนี่เจ้าของรูป <laughs> นี่นะเจ้าของรูปนะนี่ที่เราไปซื้อเขามาเมื่อกี้นี้นะเอ้าที่เขาวาดรูปเอเลนเมื่อกี้นี้นะคะเขามาดูไงว่ารูปเขาไปไหนเอารูปเขาอยู่นี่ไงเราซื้อมาแล้วเธอนะพี่นิวก็เลยบอกว่าฉันนี่แหละฉันเป็นคนซื้อรูปเธอเองนะฉันเป็นคนซื้อรูปเธอเองแหละแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าฉันเห็นแล้วแหละฉันเห็นแล้วมันก็ว่าเขาแค่มาดูเฉยๆนะคะว่ารูปเขาอะอยู่ที่ไหนนะคะก็อยู่ที่นี่แหละพี่นิวซื้อมาเองนะอะไรแบบนี้วันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขายได้500 โรบัคก็พอใจแล้วนะคะทุกคนนะไม่น่าเชื่อเลยว่าเบคอนคนนั้นจะซื้อรูปเรานะคะแล้วเขาก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะโอเคนะคะวันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้าแบบนี้เล่นกี่ทีก็สนุกนะคะไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บเขาบอกว่าซื้อของฉันทีได้โปรดซื้อรูปฉันทีโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่ารูปไหนมันดูดีอะรูปนี้ละกันนะ50 โรบัคเพราะเราคิดว่ารูปนี้สีมันดูสวยดีนะ <laughs> อ่ะจัดไปเลยนะ50 โรบัคเรียบร้อยเราซื้อรูปนายแล้วนะอ่ะเขาเห็นแล้วนะคะว่าเราซื้อแล้วนะคะเราซื้อแล้วเราซื้อแล้วเอาไม่ต้องเดินชนไม่ต้องเดินชนนะคะแล้วเพื่อนเราก็บอกขอบคุณนะคะ thank you โอเคกลับบ้านกันดีกว่านะได้500 โรบัคและสบายใจ
And a mob pushing a train. I never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange.